มาเด้อ กินเมี่ยงปลาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ลงคลิปสองมื้อเลยพี่น้องเอ้ย คาเฮ็ดเฮือนนี่ บ่ได้นั่งเลย มาชมข่อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ชมข่อยแหน่เด้อ เฮือนก็ยังบ่ถ่องบ่นี้พี่น้อง มากินเมี่ยงปลาเด้อ เด้เมี่ยงปลานี่ จ้ำแจ่ว ผู้ เงยขึ้นมาแหน่ ผู้บ่าวโก้ ผู้นั้น ผู้ <laughs> หลานชายเด้อ ไผต้องการเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เท่ขนาดเถิดเทิงเลย เอาแม่ เอาแม่ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินเมี่ยง เมี่ยงปลา แจ่วแซ่บๆ บ่ได้ลงคลิปสองมื้อเลยเด้อพี่น้องเด้อ ยากหลาย ชมมันก็หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลา ต้มไก่ก็มีเด้อพี่น้อง ต้มไก่ แจ่วเพี้ยปลาเนี่ย เขากินเมื่อคืนเนี่ย
ขายหน่อยไม่เอาค่ะ
4,000
มีหน่อยก็ต้อง
คนบ้านไหนมาเอา
มา มา
เอาไป เฮ็ดอันนี้
นี่เด้ เอาพันในอันนี้ก็ได้
ที่กัมพูชา
โจน เจมส์
โยมันไปเฮ็ดเวียก โยมันไปเฮ็ดเวียกไหนโย
เฮ็ดเวียกใส่
นั่นวะ
ผู้บ่าวขับเพี้ยนคือจะให้มันไปเฮ็ดเวียกนำโจ
ผักก็หลายอยู่ ผักก็หลาย
แต่มันสิรอดหรือ
ได้ดิบข้าวกล้วย <laughs> แจ่วมะกอกเลยมื้อนั้นบ่ได้เป็นน้องเด้อ จำเป๊ะจำเป๊ะอยู่ จ้ำปลาแดกจนนอนวิน ปิ่นลงขวางลงขวางนอนก็ได้พี่น้องเอ้ย มา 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 นอนมันสักตาย จ้ำถึกหัวมันปิ่นลงขวางลงขวาง
มาหาเงินหาเงิน
เรียนมอได้
นี่พันปลาพี่น้องเอ้ย พอได้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ พอได้คลิป